น้องมาต่อยเนาะ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ก็เดินทาง
ตอนนี้ก็ไป
นะครับ เข้าเมือง
เดินทางเข้าเมืองนะครับ FC ก็
มุกดาหารนะครับท่าน
เข้าไปทำอะไร
ก็ พาลุงนี้นะ ไปเลือกซื้อ นะ ของที่มันจำเป็น นะครับ
ของที่ใช้อยู่ในบ้านเนาะ
ใช่
โอ
นะเพราะว่า
้
อยู่บ้านตรงนี้ไม่มีนะ FC
<laughs>
จะใช้ก็ไปยืมของผมนะฮะผมก็เลยเกิดอาการคันแข้วนะฮะทุกท่านเนาะ
คันมือ
คันไม้คันมือบ่
คันมือ
นะก็เลยจะพาตรงนี้นะ
ไปซื้อมีด
ไปเลือกซื้อมีดซื้อพร้านะฮะ
โอ
FC
้ ก็มัน ของจำเป็นเนาะ FC
ใช่
ถ้าไม่มีมีดไม่มีพร้านี่ โอ้
ไปซื้อ ตรงที่เขา ทำเนาะ
เขาตี
เขาตีเขาทำนั่นแหละ
มีดตีพร้า ไปเลือกซื้อเอาตรงนั้นเลยเนาะ
เลือกซื้อตรงนั้นนะฮะเพราะว่า แต่ก่อนนี้เราเข้าเมืองมุกดาหารเนี่ยเราต้องไปแวะซื้อนะครับ
ใช่ นี่ครับกำลังเดินทางเข้าไปเนาะโอ้เหลืออีกไม่ไกลก็ถึงเนาะครับพี่ซี
FC อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่หาซื้อแถวตามตลาดนัด มัน
มันเป็น
ไม่ใช่มันหมายว่ามันไม่เข้านะ มัน
มีดไม่เข้า
ไม่กล้าเนาะ
เหล็กไม่กล้า
เด็กไม่กล้า
มีดไม่กล้าเนาะมีดพร้ามันไม่กล้านะครับพี่ซี
ฮะ มันเป็นยังไงมีดไม่กล้า
มัน
มันเป็นยังไง
เวลาไปสับไป ฟันสับเนาะ
มันอ่อนยังไง
มันอ่อนมันก็คมมันก็
คมมันบิ่นวะ
คมมันล้ม
คมมันล้มเป็นฟันตั๊กแตน
ใช่
อ๋อ
<laughs> นี่คมมันล้มเป็นฟันตั๊กแตนนะ
เขียวตักกะแตน
เป็นแขวตั๊กแตนนะครับพี่ซี นี่ก็ วิ่งเข้ามา
ตอนแรกก็ว่าจะชวนแม่มาต่อยมาด้วยเนาะ
ใช่
ก็โอ้ยไปหมดมันก็ไม่ใช่นะฮะ
ปล่อยให้แม่มาต่อยอยู่ตรง
มางาน
ที่บ้านงาน เป็นของญาติเนาะบ้านพี่น้องเนาะ ทางคุณพ่อนะครับพี่ซี โอ้ด้านหน้านี้เขาทำอะไรกัน
ดูไอเดียด้วยนะทำอะไรหนู
รถ
ทำไมแขนยาวจัง
รถอะไรนะคะห้องอ่ะ
โอ้ รถกระเช้าไฟฟ้า รถกระเช้า
กระเช้ารถเข็น
รถกระเช้า
ตอนเช้า
เขาไม่เฮ็ดนะไฟฟ้า
แก้สายไฟ
โอ้เขา
ส่ง เมตร
รถกระเช้าไฟฟ้าเนาะรถกระเช้ารถกระเช้าเขา เดินสายไฟ
ไอตัวคล้องไฟ
อ๋อนี่
เขาติดตัวคล้อง
ว่า
3 คันเลยนะครับพี่ซี
ไฟ
อ๋อ
โอ้ ทุกวันนี้มันทันสมัยแล้วเนาะไม่ได้ปีนไม่ได้ป่ายขึ้นนะครับพี่ซี
เขาอย่างงี้เขาอย่างงี้นะเขาฮอดญาติ
<laughs>
คนย่านความสูงซึ่งมีเป็นตา
โอ้ ง่วงนอนเลยเนาะทุกท่านกรีดยางมันเป็นแบบนี้บ่
เอา ช่างวง
ฮะ
เราเอารถกระเช้านี่ไหม
ไปทำไม
ไปเอาผึ้ง
<laughs>
<laughs>
โอ้ง่ายดีเนาะ
เออ
เพราะเห็นอยู่ว่าในอันในต้นไม้ต้นนี้แล้วได้ห้าคนก็หลายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคันสมมุติว่าขึ้นไปแล้วติดงาไม้เลยเธอ
เราก็ดึงลงมาเลย
ใจเย็นนะหัวหน้าใจเย็นนะไอเดียสองทางเนาะ
นี่ครับก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะโอ้นี่ครับด้านข้างนี่ข้างริมถนนนี่มันจะเป็นทุ่งนาเนาะ
เขาว่าอะไรนี่ ให้ขับเกิน90ก็ไม่ใช่
ก็คือความเร็ว90
ขับประมาณ90แล้วขับ80พอ
เอาน้อยไว้เนาะ
มันต้องตามกฎจราจรไงต้อง
นี่โอ้รถ
ว่า
ขับ90
ให้ขับ 90บ่
เสาไฟเนาะ
ใช่
ส่งเสาไฟฟ้านะครับพี่ซี
เอา90แล้วนี่โอเค ขอให้ขับ90มันขับไม่ได้แล้วมันทางโค้งเนาะ
<laughs>
มันต้องผ่อน
บ้านขามป้อมโอ้เข้ามาเมืองทีไรโอ้ย
เขาเขียนว่าให้อย่าขับเกิน90
อ๋อ
เขีย
ทำไมเขาไม่เขียนว่า
ด ตรวจจับความเร็ว
ขับรถร้อย
ทำไมเขาไม่เขียนไว้ว่า
โอ้แต่อันน้ำอะไรนะพ่อ
ขับเกิน 90 จับ
เกิน90จับ
ความหมายมันก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันเขียนไม่เหมือนกันเฉย
เหรอ
อ๋อเป็นแบบนี้เองเนาะครับพี่ซีนี่แหละนะครับไม่ได้เข้าเมืองบ่อยเนาะมันเลยไม่รู้นะครับพี่ซีต้อง <laughs> ศึกษาไปด้วยเนาะ
นานๆที่เข้า
ๆเรามันคนบนเขา
เราบนคนบนเขา
ลามงคลภูธร
ไม่ใช่คนบนเขา มัน
ผมมันนอก
บ้านเราไม่มีแถวบนเขามันไม่มีหลักกิโลเนาะไม่มีหลักการนะครับพี่ซีมันเลยไม่ได้ขับรถเนาะบนเขานะครับพี่ซีมันโอ้
โอ้ยบ้านเรามันขับเร็วไม่ได้หรอก
ไม่รู้
ขับไปแป๊บเดียวมันก็โค้ง
มันโค้งโพด
ไปแป๊บเดียวมันก็โค้ง จะขับ90ไม่ได้หรอก
ถ้าเกินนั้นก็
จังหวัดเราเขาน่าจะแต่สนามบินเนาะ
โอ้ไม่นาน
นั่นพอ
ไม่รู้ว่าเขาจะทำสนามบินเมื่อไหร่เนาะที่
นี่อยู่มุกดาหารก็จะมีสนามบินนะครับเขากำลังทำ
เขากำลังเริ่มทำเด้
กำลังต่อไปก็จะมีสนามบินแล้วนะครับพี่ซีใครจะไปไหนก็สบายเนาะขี่เครื่องบินไปนะครับพี่ซี
สบาย
รถยนต์ยังจำเป็นอยู่ไหม
ทีนี้รถยนต์ก็จำเป็นไม่จำเป็นบ้างจอดไว้นะครับพี่ซี
ก็นี่แหละครับพี่น้องโมโมเอเมะของเราไปเนาะ
ใช่
ส่วนเรื่องหวยนะครับ FC
อ่า
ช่วงนี้ก็เงียบๆก่อน <laughs> นะ
นึกว่าจะพูดหวยเรื่องหวย
ก็สูตรผีบ้าก็ยังผีบ้าเหมือนเดิมนะ FC
ที่บ้านทำเหรอ
ใช่ผีบ้าทำนะมันเป็นสูตรผีบ้านะไอเดียก็ยังย้ำตัวเดิมนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเรื่องหวยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
การเขาเรียกว่ายังไงล่ะการคำนวณหวยนะครับมันไม่ผิดกฎหมายนะครับ FC ทุกท่าน
อ๋อ
ไม่ผิดกฎหมาย เออ ดูข่าวไปดูข่าวเลย
หวย
มันไม่ผิดกฎหมายการคำนวณหวยน่ะ
ไม่ผิด และ
ไม่ผิด เราก็ไม่ได้ชักชวนให้ใครมาซื้อนะอันนี้เราทำตามสูตรนะ
แล้วเจ้าคำนวณมาได้ตัวไหน
ก็ได้อยู่
ได้ตัวไหน
ได้7
ได้7หลัก10หรือหลักหน่วย
หลัก 10 หลัก 10หลักหน่วยก็1 ถึง 6
106
เออ
งวดนี้มี 5
ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC นะ
งวดนี้มี5
เราบอกได้ใครๆก็บอกได้เรื่องหวยนะครับ
งวดนี้ ผมว่ามี5นะครับพี่ซี
เหรอ
โอ้
เหรอ
ว่าจะถึงก็ยังไม่ถึงนะครับพี่ซีถึงหรือยังมุกนี่ถึงแล้วเนาะ
แล้ว
ถึงแล้วนี่
ถึงแล้วนะครับพี่ซี โอ้ย
ครับต้องขับ 80 แล้วพ่อ
น้องไอเดียก็ไม่พูดเลยเนาะ
ฮะ
ขับ80นะเมื่อกี้ป้ายบอกแล้ว
เหรอ
ครับให้ขับ80
นี่ก็ถึงไฟแดงแล้วนะครับพี่ซี
ก็เขา 70
ไฟแดงไฟเขียวไฟแดงไฟเขียว
ท่านบอท่านบอ
มีหมดเนาะ
นี่เด้นี่ไอ้เด้
ฮะ
สามีพาเฮาเส้นนี้
เออมาโอ้มาปีละสามีมา
ก็
แล้วก็เอาเส้นนี้
มีต้องเล่
ถึงไฟแดงไฟเขียว
นไปไทยแล้วค่อยไปแข่งกันหุ่นยนต์นะพ่อ
เหรอ
โอ้ น้องไอเดียมาเที่ยวเนาะ
หุ่นยนต์
ไปแข่งหุ่นยนต์
ได้ไม่นานนะครับพี่ซีโอ้ย
นะครับคลิปนี้ก็จะ
เขาทำถนนอยู่
สงสัยเขาทำถนน
ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ใหม่นะครับพี่ซีตรงนี้
คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาขยายเลนถนน
ขยายเลนออกอีก
ลงเลย นี่ เขาขยายเลน
นี่ครับก็ ขยายเลนขยายถนนใหม่นะครับ
มันก็เป็นทางสี่แยกได้สี่เลนเลยนะ
ตรงนี้มันแคบเนาะ
ใช่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ซีสวัสดีครับ